เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บ
ป้าคุณปัดไปไหนไม่รู้อะป้าดูสิคุณปัดกระตุกใหญ่เลยอะ เอาอีกแล้ว
ข้าก็ไม่รู้ต้องทำยังไงข้าจะไปรู้ได้ยังไงแล้วตายแล้ว ถึงไม่ถูกกันนายปัญญาก็ยังไม่กลับตายแน่ๆเราได้ตายแน่ๆตายแล้วแจมก็จะทำยังไงก็ไม่รู้
โอ๊ยป้าช่วยกันดูก่อนสิเดี๋ยว
ตายแล้ว
คุณปัดคะ
ระวังนะ
คุณปัดคะ
ปัดเจ้าค่ะ
คุณปัดคะคุณปัดได้ยินไหมคะคุณปัดคุณปัดคะ
ปัดจ้า ปัดเจ้าค่ะอย่าเป็นอะไรนะเจ้าค่ะ
คุณปัดนะ
หมาไม่รู้ทำยังไงเจ้าค่ะ ตายปุ๊บก็เป็นผีปั๊บเลย ตายคุณปัดจะมาหลอกมาหลอนเจ้าค่ะฉันกลัวแล้วเจ้าค่ะ โอ๊ย ตายไปแล้วตายแน่
ป้าจาม ป้าจาม แจม
ทำได้เหรอ
คุณปัด ปัดฟื้นแล้วปัดฟื้นแล้ว
แล้วจริงๆเหรอเจ้าค่ะ
คุณปัดจริงๆเหรอคะคุณปัด คุณปัดจริงๆด้วยป้า
โอ๊ยคุณหัวของป้าโอ๊ยคุณปัดเจ้าของ
ป้าขอฉันกอดมั่งสิขอฉันกอดมั่ง
มาค่ะ
คุณปัดคะดีใจจังเลยค่ะพี่ ไปแล้วค่ะดีใจ
โอ้ คุณหัวฟื้นแล้วจริงๆด้วยคุณเป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะโอ้ ป้าคิดถึงคุณปัดจังเลยเจ้าค่ะโอ้คุณหัวของป้าโอ้ย
ปริญญาต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะ
วานิรุชฌันตุเต สังปสโมสุโข
เอาล่ะถึงเวลาปลดปลงแล้ว ยามเมื่อลอยอังคารก็ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงผู้ล่วงลับ ขออโหสิกรรมแก่เขาเป็นครั้งสุดท้าย สถีภวันตุเต
สาธุ
ด้วยอำนาจแห่งธรรมาภิบาล ข้าขอปลดปล่อยท่าน ออกจากคุกแห่งความพยาบาท
ขอให้ดวงวิญญาณของท่านจงเป็นอิสระ หากชาติหน้ามีจริง ขอให้ความเมตตาแห่งท่านยิ่งใหญ่กว่าความแค้นด้วยเถอะค่ะ
หลวงนฤบาล ท่านอาจจะไม่เคยอภัยให้ผู้ใด แต่ชาตินี้ พวกเราอภัยให้ท่าน
หลวงนฤบาลบุรีรักษ์ หากเมตตาสถิตอยู่ในหัวใจของท่านเมื่อใด เราอาจจะได้พบกันอีกครั้ง ดังคำสัญญา
อภัยทาน คือทานอันสูงสุด ที่มนุษย์พึงให้ได้ พวกเราทุกคน ให้อภัยกับท่านแล้ว หลวงนฤบาลบุรีรักษ์ เดี๋ยวไป ครั้งนี้ ทุกอย่างสำเร็จลงได้เพราะเราเชื่อมั่นในพุทธคุณ หากไม่มีพุทธคุณแล้ว เราคงหยุดความจองเวรครั้งนี้ไม่ได้หรอก
โลกนี้ไม่มีใครทำชั่วแล้วได้ดีหรอก ไม่ว่าผีหรือคน ยังไงความชั่วก็ไม่สามารถเอาชนะความดีได้
นี่ไงครับ ที่เขาเรียกว่า คนดีพระคุ้มครอง